สวดสวดจะปาดเลยจ้า ขอเสียงคนมาถือเลขเนี่ย คือกินมาจ้าแม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะ แอนอรดีค่ะ เดินทางมาจากอำเภอทุ่งศรีอุดมค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีอรดีแบนด์ค่ะทีมงานของแอนเองนะคะทำการแสดงอยู่คุณนะคะ โอ้ยวงจะคล้องก็ต้องเฮ็ด มาพี่ก็ต้องเฮ็ดอีก โอ้นาทีเนาะธรรมดาละ แม่บ้านแม่นบ่แม่ ไปพุ่นกับผ้าวงจะคล้องไปแสดงมาโยนี่กับมาทำหน้าที่แฟนได้นี่ ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ นะคะพี่ลองทาโดนจักน้อยเพราะว่าจริงๆแล้วกับมีงานนะคะอยู่ทางพุ่นเป็นเทศกาลแข่งว่าวเป่าโบสถ์วสัน เป่าเต็มอยู่นะคะ อากาศก็เริ่มเย็นแล้วนะคะพี่น้องอย่าลืมรักษาสุขภาพ เช่นเดียวกันกับนักร้องศิลปินเองกับนักอยู่คือกัน แบบไปพอลบมือนี่เสียงข่อยเมือบเลยแม่
เมื่อกระล่มคือกัน
แม่นบอ นี่ลานาหนาวเขาเจ้าว่าต้องหาคนกอดเด้
เมื่อนี้เขากระนอนกอดกันหัวกันมา แม่นบอก
ปาดมวยกับพ่อมวย ขอบคุณทีมงานผู้จัดด้วยนะคะ ขอบคุณทีมงาน เจ้าของงานในมือนี้ มันบ่มีดอกมีแล้วจังสิแล้วขี้น้อยใจเลยนี่แม่ ห่างกันมือเดียว ใจเหงาบอก
เจ้ากระยอกไก่ที่เราอื่น
อะไรก่อน
เจ้ากระยอกไก่ที่เรายังสิพ่อเหงา
ไก่ตัวนี้มันห่างบ่ได้ตัว แต่ว่ากันห่างก็ดีคือกันมาพอกันไม่กระยอกในเรื่องมืออื่นเลย
โอ้ยจะว่าได้หยอกไปหยอกมาอะไรใจหน่อยให้จังไหน
พี่น้องไปเลี้ยงหลายที่เก่าเนี่ย
ค่ะ
ความหักความเมตตาของพี่น้องวันที่ลำมาปีใดก็ยังอบอุ่นมาทุกๆปีนี่มาคนเดียวกระวงหมอลำใจเกินร้อย มาปีนี้พาเมียมานำเด้อ บ้านนี้ลำวิทยาเนี่ย
เอ้าบ่
พอลุงคมจิตไปใส่ลุงเมาหัวสักไปก็ไอ้ก่อน
โอ้สวัสดีจ้านะ ป้า
พี่สมานบุญยอนะฮะแล้วก็พี่คมกริชมีบุญพี่ไส้ผม
ค่ะเพิ่นบอกให้ฟังว่า มาล่ำบานนี้สุปีสุปีนะคะแอนอดีกับเพิ่งเคยมีโอกาสมาคือกันแต่ว่าได้ยินอยู่ตลอดเด้พี่น้องมื้ออื่นฝากไปน้ำแน่ยังอยู่ในพื้นที่ศรีสะเกษเด้
ครับ
อรดีแบนด์นะคะพรุ่งนี้กับร้านไทยรัฐการเกษตรนะคะแอนอดีเริ่มช่วงประมาณบ่ายโมงหอดบ่าย3 โมงนะคะ เอาไปข้างหน้าได้หนิไม่เป็นคอยข้างหลัง
ไอ้บอยพูดว่า อันพี่น้องคนถาม
ฮะ
พี่น้องคนถาม
ครับ
ย่ำไหนบอยก็แบนสิหอมกันนะสัตว์ ว่าถามตัวพี่น้องหนาเวทีเนี่ย
เนี่ย
หนาเวทีมวยกันจนเศร้าตีถามว่าเจ้าหอมกัน
เอากล้วยกระเจ้าเข้าตีเลยสิ
เศร้าตีเลยถามว่าเจ้าหอมกันจะสิตีตัวแล้วสัตว์
โอ้โอ้รถต้นไทยกัน โอ้โอ้ครับครับ โอ้ยขอบคุณหลายๆนะปีแรกรถบัสมาห่างอยู่หน้าบ้าน
จ้า
รถต้นไทยกันพอเราไปเบิ่งไห้เราเลยบอกให้ฟัง้
โอ
ขอบคุณหลายๆผู้ใหญ่บ้านโอ้ผู้ใหญ่บ้าน ครับ ฮะ โอ้ผู้ใหญ่บ้าน
แล้วก็เปลี่ยนมาแล้วเรา
ผมว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านจะไหนคือสิ ครับครับผมขอบคุณทุกกำลังใจนะฮะพี่น้องมีความสุขหลายๆสำหรับกรรมขึ้นมีสวัสดิ์แจ้งจะไปเมื่อ
ไอ้
สวัสดีครับ
มาเงินครับพี่น้องกันครับพี่
พี่น้องเจ้า
โอ้ย
เจ้าเห็นบ่เดี๋ยวนี้
เอาพี่น้องพี่น้องคอยว่านั่น
พี่น้องเจ้าเวลามา
ช่วงนี้ว่าอยากเป็นพี่น้องแล้วมันดอกมันกำลังมีเรื่อง
กำลังมีข่าว
เดี๋ยว ช่วงเอาห่างกันจักหน่อยนี่นะช่วงนี้ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ว้า
ขอบคุณที่ซองดูฮีที่กำลังเป็นข่าวนะครับ เป็นหยังคือว่าเคลียร์กันเนี่ยมันล่มโตเลย
บอกแล้ว
เออ
รักเดียวใจเดียวให้มันได้คือเล่าเลยนี่
ฮะ เดี๋ยว เป็นหยังคือว่าเคลียร์กันเนี่ยมันล่มโต
ข่อยมันคนหำใหญ่มันธรรมดาแหละ
เอาที่นี่เจ้าว่าบ่อยสิแค่หามลอยตี